สวัสดีนะครับทุกท่านผม ArjarnSek นะครับยินดีต้อนรับผู้ชมทุกท่านสู่ช่อง YouTube Channel ArjarnSek 5.0 นะครับวันนี้จะมาชวนคุยผ่านมุมมองบริการนะครับเกี่ยวกับมุมมองบริการในการมองโลกและการใช้ชีวิตนะครับด้วยหลักวิถีทางสายกลางอริยมรรคมีองค์8ประการนะครับคำสอนในพุทธศาสนานะครับ ก็ผมได้ทำคลิปมาก่อนหน้านี้นะครับพูดถึงพุทธศาสนานะครับในปีพ.ศ. 3000 จะเป็นอย่างไรนะเมื่อมองจากในปีพ.ศ. 2565 อย่างทุกวันนี้นะครับ แล้วก็ต่อมาก็มีคลิปพุทธศาสนาในปีพ.ศ. 4000 นะครับจะเป็นอย่างไรเมื่อมองจากในปีพ.ศ. 2565 อย่างทุกวันนี้ แล้วก็มาคลิปนี้นะครับ พุทธศาสนาในปีพ.ศ. 5000 จะเป็นอย่างไรนะครับเมื่อมองจากในปีพ.ศ. 2565 อย่างทุกวันนี้นะครับ ต้องบอกว่าเมื่อพุทธเจ้านะครับชนะกิเลสมารในจิตใจของพระองค์นะครับสามารถที่จะละทำลายนะกิเลสสังโยชน์10ประการได้หมดสิ้นนะครับบรรลุอรหัตผล สิ้นอวิชชานะครับพระองค์ก็ประกาศตนนะว่าเป็นพุทธะก็คือจิตนะเป็นผู้รู้ผู้ตื่นผู้เบิกบานนะเรียกว่าทำกิจนะของพุทธะเสร็จสิ้นแล้วนะครับก็ประกาศศาสนานะครับเพราะฉะนั้นใครที่คิดว่านะครับ ศาสนาพุทธเนี่ยนะครับเกิดขึ้นมานะจากการที่ นั่งเรียนเรียนนะเขียนเขียนอ่านอ่านฟังฟังเนี่ยแล้วก็บรรลุธรรมได้นะครับแล้วตรัสรู้ได้เนี่ยไม่ใช่นะครับ เราดูแบบอย่างนะพระศาสดานะพระองค์นะต้องฝึกนะอย่างหนักนะครับนะแล้วก็สุดท้ายพระองค์ก็ตรัสรู้นั่นก็คือสามารถจะนะชนะกิเลสมารในจิตใจได้นะครับกิเลสมารทั้งหลายนะก็คือสังโยชน์10ประการนั่นเองนะที่ผูกมัดจิตใจเอาไว้ให้ตกอยู่ภายใต้อำนาจของกามตัณหาภวตัณหาวิภวตัณหานะครับจนพระองค์นะสามารถทำลายอาสวะกิเลสนะหักนะกงล้อปฏิจจสมุปบาทนะครับนะสิ้นสังสารวัฏนะครับการเวียนว่ายตายเกิดได้ เมื่อพระองค์ตรัสรู้แล้วนะพระองค์ก็แรกๆนะท่านก็ทรงเล็งเห็นนะว่าธรรมที่พระองค์ตรัสรู้นั้นลึกซึ้งยิ่งนัก ยากที่คนธรรมดาจะรู้เข้าใจได้นะครับแต่เมื่อพระองค์นะพินิจพิจารณาถึงเส้นทางที่พระองค์ฝึกฝนปฏิบัติมานะก็พอจะจำแนกได้ว่ามีบุคคลนะที่จะพอรู้ตามได้นะถึงจะไม่มากนะเป็นส่วนน้อยก็ตาม นะก็เปรียบเสมือนดอกบัวสี่เหล่านะก็คือมีเหล่าที่นะพร้อมที่จะพ้นน้ำแล้วนะครับแล้วเบ่งบานนะ แล้วก็มีดอกบัวเหล่าที่ปิ่มน้ำอยู่นะครับแล้วก็ดอกบัวเหล่าที่ใต้น้ำนะครับแต่ยังไม่จมอยู่ในโคลนแล้วก็ดอกบัวที่มากที่สุดเลยก็คือจมอยู่ใต้โคลนนะครับ ไม่สามารถจะสอนได้นะเป็นอาหารของเต่าปลานะสัตว์น้ำไปนะเมื่อพระองค์ตัดสินพระทัยที่จะตั้งศาสนานะครับนะพระองค์ก็ประกาศศาสนานะครับก็เริ่มมีผู้คนที่สนใจนะออกบวชตามพระองค์นะครับแรกๆนะจึงมี ผู้ที่เขาเรียกปลงผมออกบวชนะเป็นภิกษุนะครับแล้วก็ต่อมาก็มีชาวบ้านฆราวาสที่สนใจนะครับเข้ามาฟังธรรมนะพระองค์ก็สอนธรรมะ นะครับทางขั้นเรียกว่าสูงสุดเลยนะอริยสัจสี่นะขั้นของชาวบ้านฆราวาสนะในการอยู่กับโลกนะเรื่องของบาปบุญคุณโทษนะสวรรค์นรกนะเรื่องมรรคผลนิพพานนะพระองค์ก็สอนทั้งโลกียธรรมแล้วก็โลกุตตรธรรมนะแล้วต่อมาก็มีภิกษุณีนะครับก็คือนักบวชหญิงนะเกิดขึ้นในพุทธศาสนานะครับแล้วก็ ต่อมานะพระองค์ก็ประกาศศาสนานะจนมีความตั้งมั่นนะยั่งยืนนะยาวนานนะถึง45ปีนะครับนะจนพระศาสนาเนี่ยตั้งมั่นแล้วด้วยเสาหลัก4ต้นนะครับก็คือภิกษุภิกษุณีอุบาสกอุบาสิกานะเมื่อตั้งมั่นแล้วพระองค์ก็เข้าสู่ปรินิพพานนะครับ หลังจากนั้นมานะครับก็หลายพันปีศาสนาพุทธก็ถือว่าเสื่อมลงนะครับจนมาในยุคสมัยนี้ก็มีครูบาอาจารย์นะหลวงปู่มั่นภูริทัตโตนะพระอาจารย์กรรมฐานใหญ่นะของสาย พระป่ากรรมฐานนะซึ่งท่านก็เรียกว่าปฏิบัติดีปฏิบัติชอบนะจนหลายท่านนะครับนะก็ทราบดีนะว่าพระองค์ พระท่านองค์นี้นะครับหลวงปู่มั่นเนี่ยนะครับนะก็บรรลุถึงอรหัตผลนะครับลูกศิษย์ของท่านอีกหลายองค์นะฮะอย่างเช่นว่าหลวงปู่ฟั่นอาจาโรนะฮะซึ่งเป็นครูบาอาจารย์ที่ผมให้ความเคารพถือนะก็เป็นพระอรหันต์อีกองค์หนึ่งนะครับแล้วก็หลวงตามหาบัวญาณสัมปันโนนะครับและลูกศิษย์ลูกหาของท่านนะอีกหลายองค์นะครับนะก็บรรลุธรรมนะถึงขั้นอรหัตผลนะครับก็เป็นพระอรหันต์นะครับอย่างหลวงปู่ปัญญานะครับที่ผมเคยไปนมัสการนะครับก็มีโอกาสสนทนาธรรมนะที่วัดป่าบ้านตาดตอนที่ผมไปปฏิบัติธรรมที่นั่นนะครับประมาณ9วันนะครับ ก็ครูบาอาจารย์นะก็ค่อยทยอยเข้าสู่นิพพานนิพพานก็บอกว่าไม่เกิดอีกนะนิพพานก็แบบว่านะครับสิ้นการเวียนว่ายตายเกิดในสังสารวัฏนะจิต บริสุทธิ์นะครับจิตหลุดพ้นไปแล้วนะครับเพราะฉะนั้นถ้าเรามองพิจารณาก็จะเห็นว่านะครับ สมัยนี้ยังโชคดีอยู่นะที่ยังมีภิกษุนะนักบวชที่ปฏิบัติอยู่นะในพระธรรมวินัยอย่างเคร่งครัดแล้วก็ยังสามารถที่จะบรรลุธรรมนะบรรลุมรรคผล นิพพานได้นะครับเพราะฉะนั้นถือว่ายุคสมัยนี้เนี่ยนะยังดีอยู่แต่ว่าท่านเหล่านี้นะครับอย่างหลวงปู่นะสังวาลเขมโกนะซึ่งผมก็ให้ความเคารพศรัทธาว่าเป็นพระอรหันต์องค์หนึ่งนะครับกับลูกศิษย์ของท่านนะซึ่งก็เป็นพระอริยสงฆ์นะครับอย่างหลวงพ่อสนองนะกตปุญโญอย่างเงี้ยนะครับนะก็เรียกว่ายุคสมัยนี้ยังมีพระอริยสงฆ์อยู่นะผู้ที่บรรลุธรรม นะบรรลุมรรค4ผล4นิพพาน1ยังมีอยู่นะครับแต่ว่าแต่ละท่านก็ทยอยละสังขารนะไปสู่นิพพานก็แปลว่าอะไรครับแปลว่าถ้า นะไม่มีผู้สืบต่อพระศาสนาปฏิบัติธรรมนะให้บรรลุมรรคผลนิพพานที่จิตใจ นะครับ นะแต่ว่าอะไรฮะแต่ว่าเวลาทุกวันนี้เราดูข่าวเวลาเราฟังข่าวนะครับภิกษุ ในพุทธศาสนาเนี่ยละเมิดพระธรรมวินัยนะไร้ความละอายนะเกรงกลัวต่อบาปกรรม ที่เราเรียกว่าอารัชชีนั่นนะฮะบางทีดูข่าวนะครับ ยุ่งเกี่ยวกับสีกาบ้างนะยุ่งเกี่ยวกับเงินทองนะทรัพย์สินบ้างนะครับยุ่งเกี่ยวกับพวกสุรา นะครับพวกยาเสพติดบ้างนะจึงทำให้ดูเหมือนว่ายุคสมัยนี้นะครับนะภิกษุ ที่ ไม่ปฏิบัติธรรมเนี่ยและละเมิดพระธรรมวินัยเนี่ยมีเยอะขึ้นนะมากขึ้นนะครับ แล้วก็รู้สึกว่าจะไม่ค่อยมีความละอายนะเกรงกลัวต่อบาปกรรมนะมันจึงนำซึ่งความเสื่อมนะมาให้ผู้คนได้นะครับอันนี้ต้องระมัดระวังนะเพราะอย่างที่บอกนะครับ นะถ้าพระอรหันต์นะพระอริยสงฆ์สาวกเนี่ยนะค่อยๆทยอยสู่นิพพานไปท่านไม่กลับมาเกิดอีกนะครับหรือว่าผู้ที่บรรลุนะ มรรคผลเนี่ย นะท่านไป เกิดในสวรรค์นะไม่ลงมาสู่โลกมนุษย์เนี่ยนะครับแต่ปรากฏว่าสิ่งที่เป็น เปลือกกระพี้เนี่ยมีมากขึ้นนะอย่างเช่นว่า วัตถุมงคลต่างๆนะครับหรือว่า ศาสนสถานต่างๆเนี่ยยังมีอยู่นะแต่ว่าบุคคลที่เป็นอริยบุคคลอริยสงฆ์เนี่ยค่อยๆทยอยหมดไปอันนี้ก็เป็นสัญญาณที่อันตรายนะครับเพราะว่าเวลาพระสัทธรรมอันตรธานเนี่ยนะมันจะเกิดจากว่าของจริงเนี่ยอันตรธานก่อนเพราะว่ามรรคผลนิพพานเนี่ยไม่ได้อยู่ที่ศาสนาวัตถุไม่ได้อยู่ที่ศาสนสถานนะครับไม่ได้อยู่ที่พิธีกรรมนะฮะแต่ว่ามรรคผลนิพพานเนี่ยนะอยู่ที่จิตนะของพระอริยสงฆ์ของพระอริยบุคคลนะครับแม้แต่ในตำรับตำรานะอย่างในหนังสือธรรมะต่างๆนะครับหรือแม้แต่ในพระไตรปิฎกซึ่งจารึกคำสอนนะของพระพุทธเจ้าโดยตรงเนี่ยนะครับถ้าไม่มีพระอริยบุคคลเนี่ย นะครับแล้วเนี่ยนะครับเพราะฉะนั้นการเผยแผ่ศาสนาก็ดีการรักษาพระศาสนาก็ดีเนี่ย นะก็จะทำกันไปตามธรรมเนียมประเพณีเท่านั้นนะแต่ไม่ รู้ถึงจุดมุ่งหมายที่แท้จริงนะเพราะฉะนั้นถ้าเราลองย้อนดูในอดีตเราจะพบว่า นะครับเมื่อผู้เจ้าตรัสรู้ตอนนั้นไม่มีพระไตรปิฎกนะตอนนั้นไม่มีศาสนาวัตถุศาสนาพิธีนะครับและไม่มีวัตถุมงคลนะ แต่เมื่อนะพระองค์ประกาศศาสนานะมีพระอริยสงฆ์สาวกมีพระอรหันต์นะมี พระอริยบุคคลมากมายเนี่ยแล้วจึงทำนุบำรุงศาสนานะครับสร้างศาสนาวัตถุศาสนสถานวัดวารามขึ้นมา แล้วต่อมาพระองค์ก็ปรินิพพานก็มีการจดจารึกนะคำสอนของพระองค์ขึ้นมาเป็นพระไตรปิฎกนะจากพระอรหันต์ทั้งหลายเนี่ยนะครับ นะเพราะฉะนั้นถ้าพระอรหันต์เนี่ยเริ่มหมดไปนะพระอนาคามีหมดไป นะพระสกทาคามีหมดไปนะพระโสดาบันหมดไปจากโลกนี้ นะผู้รักษาศาสนาที่แท้จริงก็ไม่มีละก็มีแต่การทำตามแบบแผนประเพณี มีศาสนาวัตถุศาสนามงคลไปตามประเพณีนะมีตำรับตำราก็ไม่มีใครรู้จริงละมันก็จะค่อยๆเสื่อมค่อยๆอันตรธานไปวันพุทธศาสนาในปีพ.ศ. 5000 เนี่ย ถ้าเราดูจากนะปัจจุบันก่อนนะครับในปี 2565 นะครับนะดูด้วยพิจารณาด้วยปัญญานะครับไม่ใช่ว่าเราพิจารณานะด้วยการที่ฟังมาแล้วเชื่อเลยนะถ้าเราพิจารณาด้วยสติปัญญาของเรานะครับ เราก็จะมองเห็นว่านะถ้าพระภิกษุนะไม่เคารพในพระธรรมวินัยละเมิดพระธรรมวินัยบ่อยๆ นะครับเกิดความเสื่อมศรัทธานะจากประชาชนนะครับรวมถึงประชาชนชาวบ้านฆราวาสเองนะครับผิดศีลธรรมนะไม่มีศีลห้า นะครับก็จะค่อยๆเสื่อมนะเพราะฉะนั้นเราก็จะเห็นว่านะอีก500ปีข้างหน้าในปีพ.ศ. 3000 นะก็จะเสื่อมไปขั้นหนึ่งพอไปในปีพ.ศ. 4000 นะก็เสื่อมไปอีกขั้นหนึ่ง นะครับถ้าพระอริยบุคคลนะพระขั้นพระอรหันต์พระอนาคามีพระสกทาคามีพระโสดาบันหายหมดไป เพราะฉะนั้นสิ่งที่เป็นเปลือกเป็นกระพี้นะศาสนาวัตถุศาสนาพิธีต่างๆนะครับก็เป็นเพียงพิธีเท่านั้นเองนะครับและจะไม่มีศาสนาบุคคลนะครับที่ยืนยันถึงแก่นพุทธศาสนาอีกต่อไป ถ้าเราพิจารณาเห็นอย่างนี้นะครับไปถึงพ.ศ. 4000 พ.ศ. 5000 ก็เป็นไปได้ครับนะที่ศาสนาพุทธอาจจะเสื่อมถึงที่สุดลาตรฐานหายไป ซึ่งก็เป็นไปตามกฎไตรลักษณ์นั่นเองทุกสิ่งทุกอย่างไม่เที่ยงเปลี่ยนแปลงแปรปรวนไปเป็นธรรมดาตามเหตุปัจจัยนะครับบังคับบัญชาไม่ได้นะครับจึงเล่าสู่กันฟังนะครับเพราะว่าบางทีในอรรถกถานะก็มีการกล่าวไว้ว่าศาสนาพุทธจะอยู่ถึง 5,000 ปีเนี่ยจริงๆแล้วเนี่ยเราสามารถพิจารณาด้วยปัญญานะไล่จากเหตุปัจจุบันไปสู่อนาคตได้แต่จะเป็นเช่นนั้นหรือไม่เนี่ยนะถ้าเรามองตามทิศทางถ้าไม่มีผู้ปฏิบัติธรรมไม่มีผู้ที่สามารถทรงธรรมไว้ได้มรรคผลนิพพานได้ในจิตใจ นะมันจะก็อันตรธานหายนะจากเรื่องของศาสนาบุคคลก่อนแล้วก็ไปศาสนาวัตถุศาสนาพิธีตำรับตำรานะก็จะอันตรธานหายไปในที่สุด แล้วพุทธศาสนาก็จะหายไปจากโลกนี้นะครับต้องรอพระพุทธเจ้าองค์ต่อไปในอนาคตลงมาตรัสรู้และประกาศศาสนาใหม่นะครับซึ่งก็คือคำสอนเดียวกับในปัจจุบันนั่นเองนะครับอริยสัจ4มรรค4ผล4นิพพาน1นะครับฟังวิทยาก่อนก็เชื่อนะครับเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ